ไม่ธรรมดา กุมสิบกิจการอาณาจักรเวียร์ ศุกลวัฒน์ สินทรัพย์หลายร้อยล้านแซงหน้าเจ้าสัวทำกิจการของเวียร์ ศุกลวัฒน์จากกรมพัฒนากิจการการค้าผ่านระบบ คลีเดนดาต้า พบว่าพระเอกหนุ่มได้ปรากฏชื่อนั่งเป็นกรรมการในบอร์ดต่างๆ อย่างน้อย สิบ แห่ง ส่วนใหญ่ประกอบกิจการที่เกี่ยวเนื่องกับวงการบันเทิง โดยมีสินทรัพย์รวมกันกว่า สองร้อยหกสิบสาม ล้านบาทดังนี้ บอคือคักจำกัด ประกอบธุรกิจประสานศิลปินดารานักแสดง รายได้รวม ยี่สิบสี่จุดหก ล้าน บอคูเฮาส์ผับแอนด์รีสอร์ทจำกัด ประกอบธุรกิจบาร์ไนท์คลับคาเฟ่รายได้รวม หนึ่งจุดเจ็ด ล้าน บอม่วนคักจำกัดให้บริการรับจ้างดำเนินการเกี่ยวกับการแสดงรายได้รวม ยี่สิบเก้าจุดสอง ล้าน บอรอนนี่แอนด์เวียจำกัด เสื้อผ้ารองเท้าและเครื่องหนังในร้านค้าเฉพาะรายได้รวม สามแสนสามหมื่นสามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท บอโมโต้แพชชั่นจำกัด จำหน่ายรถจักรยานยนต์ อะไหล่และชิ้นส่วนของรถจักรยานยนต์ รายได้รวม หกสิบห้าจุดเก้า ล้าน บอโอเพนวิ่งจำกัด ประกอบธุรกิจ กิจกรรมการผลิตรายการโทรทัศน์ รายได้รวม หนึ่งจุดสี่ ล้าน บอน้ำเงี้ยวจำกัด จำหน่ายอาหารและเครื่องดื่มบริการรับจัดงานเลี้ยงทุกชนิด ทั้งในและนอกสถานที่ รายได้รวม หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท บอหนึ่งสามเก้า จำกัด รับจ้างเหมาทำอาหารและของว่างต่างๆ รายได้รวม สามแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาท บอเตี๋ยวจำกัด จำหน่ายอาหารและเครื่องดื่ม บริการรับจัดงานเลี้ยงทุกชนิด ทั้งในและนอกสถานที่ รายได้รวม หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท บอไอติมจำกัด จัดจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่ม บริการรับจัดงานเลี้ยงทุกชนิด ทั้งในและนอกสถานที่ รายได้รวม หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ข้อมูลยังมีอีก เวียร์ ศุกลวัฒน์ พบข้อมูลการถือหุ้นในบอต่างๆ อย่างน้อย หก บอด้วยกัน จะบอกว่าเวียร์นั้นเป็นแค่พระเอกเฉยๆ ไม่ได้แล้วนะ เพราะมีบอที่ถืออยู่นับสิบแห่ง บอกได้คำเดียวว่ารวยอื้อจนไม่มีเก็บ